กุกกุกกุกมาดูกันซิว่าในส่วนของเอ่อ maintenance นะคะ หรือว่าซ่อมบำรุงเนี่ยก็มี แปด ขั้นตอนหลักที่ต้องทำนำ ISO เก้าพันหนึ่ง รุ่งเรืองเช่นเดียวกันค่ะกุกกุกกุกนะคะอ่ะในส่วนของ maintenance นะคะ ถ้าจะย่อยเป็น แปด หน้าที่ที่คุณจะต้องทำเพื่อ support ในส่วนของเอ่อระบบ ISO เก้าพันหนึ่ง เนี่ย ก็น่าจะมีอันแรกค่ะ จัดทำทะเบียนเครื่องจักรค่ะ เราก็จะต้องมี list ว่าเครื่องจักรของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อยู่ที่ใครนะคะ แล้วก็เอ่อรอบในการดูแลเป็นอย่างไรนะคะ อยู่หน่วยงานไหนสเปคของเครื่องคืออะไร อันที่ สอง ค่ะ เมื่อมีทะเบียนเครื่องจักรแล้ว เอาไปทำแผนการบำรุงรักษาเครื่องจักรนะคะ ตามความเหมาะสมตามคู่มือของเครื่องจักรที่กำหนดไว้นะคะ อันที่ สาม ค่ะ เมื่อมีแผนก็ต้องมีผลค่ะคุณขาเราก็มีผลในการเอ่อบำรุงรักษาเครื่องจักรนะคะว่าเอ่อเราตามรอบที่ถึงกำหนดแล้วเนี่ย เมื่อเราเข้าไปบำรุงรักษาเครื่องจักรแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ มันได้ผลเป็นยังไงเราทำเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะ อันที่ สี่ ค่ะ ดูแลคนเดียวไม่พอ ไปให้เจ้าของหน่วยงานดูแลด้วยนะคะ นั่นก็คือช่วยทำ daily check เนี่ยไปให้ทางหน้างานเนี่ยเขาเช็คในแต่ละวันว่าเครื่องจักรของเขาเนี่ยพร้อมใช้งานหรือไม่นะคะ อันที่ ห้า ค่ะ จัดเตรียมอะไหล่สำรองค่ะ แต่วงเล็บนะ ถ้าจำเป็น คือบางองค์กรอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีอะไหล่สำรอง เพราะว่าเอ่อไปอยู่ตรงข้ามแบบโฮมโปรหรือไทยวัสดุเดินข้ามไปซื้อก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องสต็อกไว้ให้ยุ่งยากในองค์กร อันนี้ก็สามารถทำได้ แต่หากแม้ว่าองค์กรของเราเนี่ยเมื่อเครื่องจักรเสียแล้วปรากฏว่าจะต้องรอแบบเป็นแบบโอ้โหเป็นปีเลย เป็น สาม เดือน หก เดือนกว่าอะไหล่จะมาจากต่างประเทศ อย่างนั้นนะคะจำเป็นจะต้องมีการจัดเตรียมอะไหล่สำรอง แล้วก็มี list ในการจัดเตรียมอย่างชัดเจนค่ะ อันที่ หก ค่ะ ขั้นตอนการซ่อมค่ะ ในกรณีที่ พี เอ็ม เนาะ พี เอ็ม ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีชิ้นงาน เอ้ยอาจจะมีเครื่องจักรที่เสียหายนะคะ เราก็จะต้องทำการซ่อม ก็กำหนดขั้นตอนใบแจ้งซ่อมหรือ route ในการซ่อมที่ชัดเจนด้วยค่ะ อันที่ เจ็ด ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม หรือการซ่อมจัดเก็บเป็นประวัติด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าแต่ละเครื่องเนี่ยมีปัญหาอะไรแล้วก็เราทำอะไรไปบ้างนะคะ และสุดท้ายค่ะ แปด ค่ะ ดูแลโครงสร้างพื้นฐานทั่ว ๆ ไปนะคะ ก็อาจจะลามไปถึงน้ำไฟเครนโฟล์คลิฟต์นะคะ ให้ในองค์กรเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างดีนะคะ และนี่คือทั้งหมดของ แปด ขั้นตอนที่ต้องทำเมื่อคุณอยู่ในส่วนของ maintenance นั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO นะคะ